You a fool's gold. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อครับมาคลิปนี้ คลิปนี้เอาอันนี้มาให้ดูเป็นมีดอเนกประสงค์ครับของ TOTAL ออกเสียงถูกปะวะ TOTAL แล้วมั้ง นี่ เป็นแบบนี้ครับ ไอตัวเกาะนี่ผมเอามาใส่เพิ่มนะมันไม่มีมา มันจะมีแค่ห่วงเนี่ย อันนี้ผมเอามาใส่เพิ่ม มาดูขนาดก่อน ความยาว ความยาวประมาณ เก้าเซนนะครับ ยาวประมาณเก้าเซน อันนี้เนี่ยทำจาก Shopee เป็นอุปกรณ์เครื่องมือของ TOTAL ราคาก็มีตั้งแต่ร้อยกว่าบาท ประมาณร้อยกว่าบาทนั่นแหละถ้ารวมส่ง ไม่น่าเกินสองร้อยไม่น่าถึงสองร้อยผมก็จำไม่ได้แล้วซื้อมานานแล้ว ซื้อมาเก็บไว้ มันมีหลายอย่าง ที่ใช้งานได้ อ่าอุ๊ยเฉยเข้านิ้วเลย เสือกแหลมอีก อันนี้น่าเป็นตัวปั่นจุกวายเนี่ยเกลียวๆเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันใช้ปั่นอะไรได้มั่ง อ่าแล้วก็อันนี้ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ ผมยังไม่เข้าใจเลยมันมันคืออะไรวะ ไว้ทำอะไรวะเนี่ย แล้วก็ต่อมาก็เป็น ตะไบนะครับ อันนี้ตะไบ ตะไบเล็บได้ คมด้วยนะ เนี่ยเล็บหลุดติดอยู่เนี่ย ต่อมาก็จะเป็นไขควงครับ อืม ของที่มียี่ห้อเนี่ยมันจะแน่น นะครับพวกช่วงเนี้ย ช่วงข้อต่อเนี่ยจะแน่น ถ้าถูกถูกกากากนะ มันจะโยกได้เลยครับไอ้พวกข้อต่อตรงเนี้ย นี่ไขควงตัวนี้ก็ใช้งานได้จริงนะเนี่ย ไขควง มาอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้จะเป็นมีดครับ เป็นมีดบาง ความคมก็เดี๋ยวลองลองกระดาษดูดิ เข้าวะ เฮ้ยได้อยู่ เข้าอยู่ อาจจะไม่คมกิ๊บแต่ก็ได้อยู่ ตัดได้อยู่ครับ อ่า ต่อไปก็ อันนี้มีด เดี๋ยวงัดเลยออกมาได้วะเนี่ย มันต้องงัด ค่อยๆไล่งัดออกมา ไปเอากลางออกมาไม่ได้ครับ มันติด อันนี้ถ้าเป็นที่เปิดขวด แต่ที่เปิดขวดเนี่ยมันมีสองฝั่งครับ เสียวโดนมีดจังวะ เก็บก่อน อืม ที่เปิดขวดมันมีสองข้าง ผมก็ไม่แน่ใจมันขวดแบบไหน มันใช้สองอย่าง ต้องลองดูอะว่าขวดทำไมมัน เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้มันเหมือนมีคมด้วยวะ เปิดกระป๋องบอกว่าเนี้ย อันนี้น่าจะขวดมั้ง มันเป็นแบน อันนี้มันแหลม น่าจะเป็นงัดกระป๋องหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน มาต่อไปก็นี่มีกรรไกรด้วย เนี่ยเก็บอันนี้ก่อน มันมีเลื่อยด้วยนะครับ แต่มันเดี๋ยวมันติด อืม นี่กรรไกร เอานี่เข้าไปก่อน กรรไกรนี่คมนะครับ เป็นสแตนเลส เลสแบบไหนวะ เดี๋ยวลองดูกัน อ่า มันเป็น มันเป็นสแตนเลสแบบที่ไม่เหล็กดูดติดนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเลสเนี่ยมันมีกี่แบบ แต่อันนี้เนี่ยเป็นเลสที่ไม่เหล็กดูดติด น่าจะมีส่วนผสมของเหล็กปนมาด้วย เพราะว่าในรายละเอียดมันบอกว่าเป็นสแตนเลส ไอ้พวกเครื่องมือมันเนี่ย อันนี้กรรไกรเก็บก่อน อันนี้เป็นเลื่อยนะครับ เลื่อยเข้าด้วยนะ ผมลองดูแล้ว เลื่อยไม้ ใช้เลื่อยไม้เข้าด้วยนะอันเนี้ย ลองไปเรื่อยๆดูแล้ว ใช้ได้อยู่ บางอย่างผมก็งงมันใช้ทำอะไรของมันก็ไม่รู้ <laughs> ที่รู้ก็มีไขควงเนี่ย แล้วเนี่ยจุกเปิดไวน์มั้ง น่าจะใช่ มีเลื่อยเมนไก่ เปิดขวดมีดเนี่ยที่ได้ใช้ ไขควงได้ใช้ พกไว้พกไปอันเดียวอะใช้ทำอะไรได้หลายอย่าง น้ำหนักก็ไม่ถึงกับไม่ถึงกับหนักนะ แต่มันก็มีน้ำหนักอยู่ นะครับคลิปนี้ก็ ไม่ยาวครับเพราะมันไม่ได้มีอะไรมากมาย มีเท่านี้ใครสนใจ มีดอเนกประสงค์นะครับ งานก็โอเคอยู่แน่นดีแน่นหนา ไปตำมาได้ใน Shopee หรือแอปอื่นเนี่ยเลยครับที่มี แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ไปละ